สวัสดีทุกคนวันนี้ทุกคนอยู่ในช่อง UP II YOU นะครับบอกเลยว่าวันนี้ผมจะมาดู The Match Bangkok Century นะฮะระหว่างลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแต่แน่นอนว่าหาบัตรไม่ได้ยังหาบัตรไม่ได้เลยเราดูว่าวันนี้เป็นไงบ้างโอ้โหขับรถมาจากรังสิตแบบมอไซค์แบบ ร้อนหนาวหนาว ไข้ขึ้นแน่เลยแต่ว่าบัตรแบบ บัตรหน้างานก็สูงมาก สูงเกินความเป็นจริงฝนก็ตกโอ้โหสู้ชีวิตไปไหนวะ จะไปดูบังโมจะไปดูบังโมซาร่าเมื่อไหร่จะได้ดูไหมทุกคนเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวไปหาบัตรก่อน แน่นอนเลยทุกคนตอนนี้แบบ ยังหาบัตรไม่ได้แล้วคนที่ปล่อยอย่างแพงแบบแพงมากทุกคนตอนนี้เราก็รอน้องอยู่คือน้องมันมาจะดูจะมาหาบัตรด้วยกันใช่ปะ คือตอนนี้มันก็มีขายของไทยทิเก็ตแหละแต่แค่แบบว่ารอดูก่อนแล้วกัน จะได้ไหมทุกคนรอดูระหว่างน้องมาน้องไปลงประตูสาม ทำไมไปลงประตูสามเฮ้ยลงมาด้านหน้างั้น คนเยอะมากดูเยอะมาก ตัวหาซานโชยิงแล้วทุกคนแต่ ทีมข้างนอกฮะไม่ได้ทีมข้างใน สามศูนย์แล้วอะไอ้เหี้ยเป็นไปได้ไงวะ แมนยูยิงสามศูนย์เหี้ยเป็นไปได้ไง
กระปี้กระเป๋า
ไม่มันเป็นได้เป็นไปได้ไงวะเหี้ย
สกระปี้กระเป๋า
เป็นไปได้ไงวะ
ครึ่งชั่วโมงเลยนะคะ
มันเป็นไปได้ไงวะ มันมันมันเห็นเห็น flashback แต่ว่าเปลี่ยนจากลิเวอร์แมนยูเหี้ย เดี๋ยวไปกันเต็มเลย ยังไงดีครับ จบครับจบ จบครับ
จบครับจบสี่สี่นะสี่
สี่สาม
สี่ศูนย์นะครับ
อย่าหลอกตัวเองครับอย่าหลอกตัวเอง
ไม่ครับสี่ศูนย์คือยังไม่ได้เข้าไปในงานนะฮะ
อ๋อครับ
ทำไมทำไมมึงต้องครับผมเอาอยู่หน้ากล้องเลย
ครับผม ห้าไม่นาน